สีน้ำเงินค่ะ น้ำเงินนะคะจะเป็นน้ำเงินครีมเทา มีสามสีอยู่ในตัวค่ะ น้ำเงินครีมแล้วก็เทานะคะ อันนี้คือดอกไม้ของเขานะ มันจะมีความเป็นแบบเนื้อเงานิดนึงเห็นไหมคะ แล้วก็ตรงตรงคอปกเนี่ยก็จะเป็นเกสรไล่ลงมานะคะ กระดุมด้านหน้านะคะ เป็นงานกระดุมด้านหน้า เป็นแบบกระดุมแปะนะคะแบบ นี่นะคะ สวยมาก สีน้ำเงินสวยมากนะลูกค้านะ มีถึงไซส์ห้าสิบเลยค่ะนะคะ ซื้อฝากญาติผู้ใหญ่นะคะ คุณพ่อ อ่า คุณแม่นะคะ คุณย่าคุณยายได้หมดเลย รับรองว่าประทับใจแน่นอน เพราะว่างานสวยจริงๆนะคะ ลูกค้า ให้ดูเนื้อนะคะ อันนี้คืองานถ่ายจริงนะคะ ไลฟ์สดตอนนี้เลยนะคะ อันนี้คือสีเทา อันนี้คือสีครีม อันนี้คือสีน้ำเงินในตัวนะคะ รวมกันนะคะ รุ่นนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ คอควายงองูสิบหก อันนี้คือสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีสีแดง สีแดงนะคะ แดงเขาจะเป็นแดงเฉด เฉดแบบว่าสีแดงก่ำๆหน่อย แล้วก็มีสีชมพูในตัวนะคะ ให้ดูสี นี่นะคะ อันนี้คือชมพูในตัว แล้วก็แดงในตัวนะคะ สวยนะ สวยนะ อ่ะ นะคะ ตัวนี้นะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ คอควายงองูสิบหกค่ะ รหัสสิบหก คอควายงองูสิบหกค่ะ ตัวนี้ สีแดงสวยเหมือนกันนะคะ จริงๆสวยทั้งสามสีเลยค่ะลูกค้า ตัดสินใจยากมากๆนะคะ แต่ถ้าชอบแบบสีแบบคลาสสิกนะคะ แบบใส่ได้ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำเป็นสีครีมไปก่อนก็ได้นะคะ แนะนำเป็นสีครีมไปก่อนได้เลยนะคะ ตัวนี้คือสีครีมนะคะ เอ่อ พื้นเสื้อเขาจะเป็นสีครีม แล้วก็มีสีเทา แล้วก็มีสีโอรสนะคะ นี่ อันนี้คือสีครีมเทาโอรสนะคะ ตัวพื้นเสื้อเขาจะเป็นออกครีมครีม มีสามสีนะคะ รหัสสิบหก สามสีเลยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ลูกค้าไซส์ห้าสิบนะคะ วันนี้สั่งซื้อได้แล้วนะคะ รุ่นนี้นะ มีถึงไซส์ห้าสิบเลยค่ะ สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่แปด ห้าสิบ นะคะ มีถึงห้าสิบอ่ะลูกค้านะคะ มีถึงไซส์ห้าสิบเลยนะคะ รุ่นนี้ ซับในติดตัวเสื้อเลยนะคะ ซับในจะเป็นทรงเสื้อกล้ามนะคะ แบบนี้ นี่ทรงซับเขาอยู่อย่างนี้เลยนะคะ เต็มตัวนะคะ ซับในเต็มตัวนะคะ ซับในเต็มตัวนะ ซับในใช้เนื้อผ้าลินินค่ะ ลูกค้ารุ่นนี้ เป็นซับในสีเดียวกันกับเสื้อตัวด้านนอกเลยนะคะ นะคะ ครีมแดงน้ำเงินค่ะ ครีมแดงน้ำเงินนะคะ ตอนนี้ลูกค้า สี่สิบแปด ห้าสิบ มีแล้วนะคะ ปกติรุ่นนี้ทำมาแค่ สี่สิบหก นะ รอบนี้มี ห้าสิบ มาแล้วนะคะ ห้ามพลาดนะคะ คอควายงองู สิบหก ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท